ด่านตรวจฉี่ใช่ไหมพี่ตรวจฉี่ใช่ป่ะตรวจฉี่นะ อ่ะมาดูกัน นี่ฮะโอ้โหกลิ่นฉี่ลืมเลยนะ ผู้ควบคุมอยู่ด่านไหมครับพี่
ได้เวลาเลิกแล้วครับ
ผู้ผู้ผมรู้แล้วรู้แล้ว
อ่ะ
ตอนนี้ผู้ควบคุมอยู่ด่านไหมพี่
ผมเลิกแล้วก็แยกย้ายสิครับอืมแค่นั้น
อ่าเลิกด่านนะ
เอ้าอืมแต่มันได้เวลาผมก็ต้องเลิกเออ
นะฮะ ได้ได้ได้
เพราะมันมีเวลากำหนดอยู่
ได้ผู้เสพเยอะไหมพี่
ยังไม่รู้ครับเปิดตอนนี้เป็นผู้ต้องสงสัยอยู่นะครับเออ
อ้าว อ่า
นะ ผู้ต้องสงสัย
ได้กี่คนผู้ต้องสงสัยมีกี่คน
ผมยังไม่ได้รับครับ เออ
<laughs> ยังไม่ได้นับนะฮะ
เออ
มีการบันทึกไหมฮะ
บอ
มีมีลงบันทึกอะไรไหมครับพี่ขอดูหน่อยได้ไหม
หืม
มีลงบันทึกอะไรไหม
มีไหม
วยสยี่สิบเก้าได้ลงบันทึกไหม
บันทึกอะไรผม
ฮะ
บันทึกอะไรผมไม่เข้าใจ
ไม่มีบันทึกเหรอ
บันทึกอะไรผมไม่เข้าใจ
เอ้า
อ่ะนะฮะ อ่ะ
ตำรวจนะเนี่ย
นี่ฮะ ลงไม่ถึงฮะไม่ถึงสองนาทีครับด่านแตกครับ ไม่ถึงสองนาทีแล้วด่านแตกแล้ว